กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนจอมพระประชาสรรค์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ วิสัยทัศน์กลุ่มสาระ ST S มาจากคำว่า Social หมายถึงชุมชนแห่งการเรียนรู้ในการพัฒนาวิชาชีพ T มาจากคำว่า Teamwork หมายถึงการร่วมมือร่วมใจกันในการขับเคลื่อนงานของกลุ่มสาระและโรงเรียน กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ คู่คุณธรรม ดำรงตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ และทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 โดยครูและบุคลากรมืออาชีพ แนะนำบุคลากร หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี นางฐานิตทองศรี รองหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี นายพีรพันธ์เสริมสิริ นางสุภลักษณ์ศรีผาวงศ์ สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ สาขาวิชาชีววิทยา สาขาวิชาเคมี สาขาวิชาฟิสิกส์ สาขาวิชาโลกดาราศาสตร์และอวกาศ สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ ผลงานที่ภาคภูมิใจ ผลงานสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์ รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง และการนำเสนอยอดเยี่ยม ในงาน 2022 เกาสง International Invention and Design Expo รางวัลชนะเลิศ ระดับภูมิภาค การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์รุ่นเยาว์ YSC 2023 จัดโดยสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ รางวัลพิเศษ นวัตกรรมเพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจสีเขียว ในงานประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์รุ่นเยาว์ รอบชิงชนะเลิศระดับประเทศ รางวัลเหรียญทอง การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ และเป็นตัวแทนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เข้าร่วมแข่งขันในระดับประเทศ